วันนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานเสาวภาสภากาชาดไทย เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ในการนี้ทรงวางพานพุ่มถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นทรงบาทพระสงฆ์ร่วมกับคณะผู้บริหารและบุคลากรสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทย ครบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยาม และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเป็นสภาชนนี และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นสภานายิกา ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า สภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามเปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดสยาม และในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดไทยจนถึงปัจจุบัน ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังโรงเตรียมความพร้อมเพื่อผู้ประสบภัย สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้ในเตชบุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลเบิกคณะบุคคล เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกุญแจคลังสัมภาระผู้ประสบภัย สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย คลังสัมภาระผู้ประสบภัย สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย มีโครงสร้างเป็นแบบน็อกดาวน์ เมื่อต้องการใช้พื้นที่สามารถถอดประกอบได้ จัดสร้างขึ้นเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ซึ่งมีการจัดเตรียมคลังสัมภาระผู้ประสบภัยไว้ เพื่อสำรองเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสำหรับความต้องการที่เร่งด่วนเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้น ให้สามารถเข้าช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยในเบื้องต้นได้ทันท่วงที นอกจากนี้ยังเป็นที่เก็บชั่วคราวสำหรับสิ่งของบริจาคก่อนคัดแยกประเภท ตรวจเช็ควันหมดอายุก่อนส่งให้ผู้ประสบภัยตามความจำเป็นเร่งด่วน เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจาก เขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดหน่วยผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนหรือ ซาฟ แห่งแรกของประเทศไทย ของกลุ่มบริษัทบางจาก ซึ่งเป็นพลังงานทางเลือกสำหรับโลกที่ยั่งยืน ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากอุตสาหกรรมการบิน สามารถนำไปใช้ได้ทันที โดยไม่กระทบต่อประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ การผลิตซาฟบริสุทธิ์หรือนีทซาฟจากน้ำมันปรุงอาหารที่ผ่านการใช้แล้ว และวัตถุดิบทางเลือกอื่นๆ ช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมจากการทิ้งน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วแบบไม่ถูกต้อง และป้องกันการใช้ซ้ำที่จะเกิดปฏิกิริยาเคมีที่เป็นสารอันตรายมีผลเสียต่อสุขภาพ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างรายได้เสริมจากการขายน้ำมันปรุงอาหารที่ใช้แล้วอีกด้วย การผลิตนั้นมีกระบวนการผลิตภายใต้ระบบที่ได้รับการรับรองในระดับสากล โดยกำลังการผลิตเริ่มต้น หนึ่ง ล้านลิตรต่อวัน โดยน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ด้านการพัฒนาพลังงานทดแทน และการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า มาสู่การพัฒนานีทซาฟที่มีศักยภาพในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่าร้อยละแปดสิบ เมื่อเทียบกับเชื้อเพลิงดั้งเดิม อันเป็นการสนับสนุนการลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของอุตสาหกรรมการบิน สำหรับการจัดหาวัตถุดิบในการผลิตนีทซาฟ ทางกลุ่มบริษัทบางจากได้จัดทำผ่านโครงการทอดไม่ทิ้ง โดยการรับซื้อน้ำมันใช้แล้วจากการปรุงอาหารจากครัวเรือน ร้านอาหาร และสถานประกอบการต่างๆ ณ สถานีบริการน้ำมันบางจากทั้ง สองร้อยเก้าสิบแปด แห่งทั่วประเทศ ก่อนนำเข้าสู่กระบวนการผลิตอย่างถูกต้องและปลอดภัย ซึ่งโครงการนี้ช่วยดึงน้ำมันปรุงอาหารทอดซ้ำออกจากระบบการบริโภค เพื่อลดความเสี่ยงทางสุขภาพของประชาชน ทั้งยังช่วยลดการทิ้งของเสียลงสู่แหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย